นี่คือน้ำเครื่องดื่มสีดำๆทุกคนก็คงจะรู้นะ เอายี่ห้อเขาออกแล้ว เดี๋ยวเขาจะว่าโฆษณา ได้มาแล้วนี่ บอระเพ็ดล้างดีๆแล้วเราเอามาทุบ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ แล้วก็ลงแช่อย่างนี้ เห็นไหมจ๊ะ ดู เขาจะทำปฏิกิริยาใส่การแช่ไว้ แช่ไว้ ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็กินได้แล้ว แต่ถ้าใครเป็นกระเพาะก็กินหลังอาหารนะ กินข้าวเสร็จแล้วก็กิน กินเป๊กหนึ่งนี่แหละ หรือกินก่อนนอนหลังอาหาร กินหลังอาหารนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะไปเอถ้าคนเป็นโรคกระเพาะเดี๋ยวมันจะไปกัดกระเพาะ แต่ถ้าคนไอ้นั่นจะกินก่อนกินหลังก็ได้ นี่เขาว่า แก้ปวดตามเนื้อตามตัวคน ผู้เฒ่าผู้แก่หรือพวกใช้แรงงานนะจ๊ะ เขาเขาดองกิน ก็อร่อยนะ อร่อยไม่ขมมาก บางคนก็เอาไปดองไปดองแอลกอฮอล์นะจ๊ะเพื่อนๆ แต่นี่ ไอ้หมอยาอีกคนนึงเขาบอกถ้ากินขมไม่ได้ก็เอามาดองในเครื่องดื่มหวานๆนี่น้ำดำๆนี่ก็คงจะรู้ยี่ห้ออะไรก็ได้ พอเรา ล้างดีๆหั่นเป็นท่อนทุบทุบแล้วหั่นเป็นท่อนเอาเอาลงมาแช่ในนี้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็กินได้แล้ว แต่ว่าเราก็ปิดฝาไว้ไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าเขาจะมีก๊าซข้างในเนาะ เอาดองไว้อย่างนี้ เอาเข้าแช่ในตู้เย็นนะ เวลาเราจะกิน เราค่อยเอาออกมาเทใส่แก้วเป๊กนี่แหละสักเป๊ก กินก่อนหรือหลังอาหารก็ได้แต่เราจะกินหลังอาหาร จ้ะ เรากลัวมันจะกัดกระเพาะเรา <laughs> เครื่องดื่ม จ้ะ ก็คงจะเป็นยานั่นแหละ แก้ปวดเมื่อยตามตัวที่เราทำงานทำการ ใช้แรงงานเนี่ยจะเข้าสวนทำไร่ทำนาอย่างนี้เหมาะกับพี่น้องชาวไร่ชาวสวนชาวนาทำกินนะจ๊ะ แต่ก็ทำกิน กิน อย่างสี่ห้าวันกินแล้วก็หยุด เราไม่ต้องไปกินบ่อยพร่ำเพรื่อนะจ๊ะ เพราะว่ามันก็มันก็จะไปไตตับเราจะทำงานหนักนะจ๊ะ นี่ ลองดูผู้เฒ่าผู้แก่สมัยเก่านะท่านทำกินท่านบอกสูตรมา เราก็ทำแต่ก่อนเราก็เคยทำอยู่ จ้ะ แล้วห่างหายไปนานเราหายแล้วพอเราปวดมาอีกเราจะทำกินจ้ะ บอระเพ็ดหรือว่าเค้กคอฮอ ดองเครื่องดื่มน้ำสีดำๆนะจ๊ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ลองดูนะจ๊ะนี่ ลองใส่อันนี้เพื่อนๆจ้ะ แก้ปวดเมื่อยได้ดีว่างั้น โอเคนะจ๊ะ ขอบคุณจ้าที่เข้ามารับชม